Yeah. Whoa, yeah. เปิดฉากยิงก่อนแต่ปากบอกไม่ใช่กู ความจริงอยู่ตรงหน้าแต่ดันแพ้เหมือนคนลืมครู เสียงปืนมันนั้นดังชัดใครเราจะฟังดู นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่มันคือ truth ที่อยู่ เขมรลั่นไกปังเต็มบนเส้นแดน แต่มายืนปฏิเสธมันไม่มีแผน หลักฐานเต็มฟ้าแต่ยังกล้าแท้ไปวันนั้น คำพูดไม่มีน้ำหนักมันตึกที่ร้าวพัง ไทยเราไม่ถอยรู้จักความจริงดี ใครยิงก่อนร่องรอยบอกไม่มีหนี บนแดนนี่มันชัดไม่มีใครลืม กูยืนอยู่ตรงนี้กูเห็นทุกดินทุกปืน เปิดฉากยิงก่อนแต่ปากบอกไม่ใช่กู ความจริงอยู่ตรงหน้าแต่ดันแพ้เหมือนคนลืมครู เสียงปืนมันดังดังชัดใครเราจะฟังดู นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่มันคือ truth ที่อยู่ Yeah มึงเปิดไฟ